การทำสัญญากู้ยืมกยศ.มีขั้นตอนอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้า Website ในการทำสัญญากู้ยืม เข้าไปที่ www.studentloan.or.th โดยแนะนำให้ใช้โปรแกรม Internet Explorer เวอร์ชัน10 และ 11 ในการเข้าระบบนะครับ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากเข้ามาที่ Website กองทุนกู้ยืมแล้ว ให้เลือกตรงหัวข้อระบบ e-Student Loan และเลือกนักเรียนหรือนักศึกษา ขั้นตอนที่ 3 อ่านคำแนะนำสำหรับผู้ขอกู้ที่ได้รับรหัสผ่านแล้ว ให้เลือก ผู้ที่มีรหัสผ่านแล้วเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 4 ใส่ข้อมูลเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และรหัสผ่าน หลังจากนั้นเลือกเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบรายละเอียดและข้อมูลชื่อผู้กู้ให้ถูกต้อง เลือกปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 ขั้นตอนที่ 6 อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน เลือกทำสัญญากู้ยืมเงิน ขั้นตอนที่ 7 อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน เลือกทำสัญญา ขั้นตอนที่ 8 ในข้อที่ 3 กรอกรายละเอียดของผู้ค้ำประกัน และตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วน ในข้อที่ 4 กรณียังไม่บรรลุนิติภาวะ คืออายุผู้กู้ไม่เกิน 20 ปีบริบูรณ์ ให้เลือกผู้แทนโดยชอบธรรม เป็นบุคคลเดียวกับผู้ค้ำประกัน รายละเอียดของผู้แทนโดยชอบธรรมจะขึ้นอัตโนมัติ โดยไม่ต้องพิมพ์ใหม่ ตรวจทานข้อมูลอีกครั้ง ขั้นตอนที่ 9 กรอกเลขที่บัญชีให้ถูกต้อง เลือกบันทึกสัญญา ตรวจสอบความถูกต้อง กดตกลง ขั้นตอนที่ 10 เช็คข้อมูลผู้ค้ำประกันและผู้แทนโดยชอบธรรมให้ถูกต้อง เลือกพิมพ์สัญญา ขั้นตอนที่ 11 ตรวจสอบข้อมูลในสัญญาอีกครั้ง เอกสารทั้งหมดจะมีจำนวน 6 แผ่น ขั้นตอนที่ 12 ตั้งค่าหน้ากระดาษ ปรับทุกด้านเป็น 0 มิลลิเมตร เลือกจำนวน 2 ชุด กดพิมพ์ เท่านี้เราก็จะได้สัญญากู้ยืมเงินแล้วครับ เอกสารที่ต้องนำมาเพิ่มเติมพร้อมกับสัญญากู้ยืมเงิน 1. สำเนาบัตรประชาชนของนักศึกษา 1 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้านของนักศึกษา 1 ชุด 3. สำเนาสมุดคู่ฝากธนาคารกรุงไทยของนักศึกษา 1 ชุด กรณีที่มีค่าครองชีพ และกู้ยืมกยศ.ลักษณะที่ 1 ทุกคน 4. สำเนาบัตรประชาชนของผู้ค้ำประกัน 1 ชุด 5. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกัน 1 ชุด 6. ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อ สกุล ที่อยู่ ให้แนบสำเนาใบเปลี่ยนชื่อ สกุล ที่อยู่มาด้วย เอกสารทุกฉบับต้องรับรองสำเนาถูกต้องโดยเจ้าของเอกสารทุกฉบับ และสำเนาเอกสาร A4 เท่านั้น เอกสารที่ยังไม่ครบในวันสัมภาษณ์ ให้นำมาส่งในวันทำสัญญาด้วยนะครับ หลังจากนี้ให้นักศึกษานำเอกสารทั้งหมด พร้อมผู้ค้ำประกันมาเซ็นสัญญาที่มหาวิทยาลัยตามกำหนดครับ หากมีข้อสงสัยติดต่องานทุนการศึกษา ฝ่ายแนะแนวและรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิต โทรศัพท์ 02 791 5514 02 791 5515 02 791 5516 และ 02 791 5504 หรือติดต่อที่ Facebook กยศ.กรอ มหาวิทยาลัยรังสิตได้เลยครับ